มาเข้าสู่ช่วงเรดาร์อนาคต หรือ Strategic Foresight กันต่อ ตามองว่าเริ่มจากระยะสั้น สาม วันข้างหน้า คือวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบสอง และวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม ตาขอนิยามช่วงเวลานี้ว่าเป็น สภาวะแรงเสียดทานจากการกลับเข้าสู่ระบบ หรือ re-entry friction เพราะหลังจากที่เอ็งหยุดพักในวันรัฐธรรมนูญวันนี้ ร่างกายและสมองของเอ็งอาจจะเข้าสู่โหมดพักผ่อน หรือ idle mode ไปแล้ว พอต้องกลับไปเริ่มงานใหม่ในวันพฤหัสบดี พลังงานมวลรวมของสังคมจะเกิดอาการกระชากหรือ jolt อย่างรุนแรง เอ็งจะต้องเจอกับงานที่ถาโถมเข้ามาแบบคอขวด หรือ bottleneck effect เพราะทุกคนพยายามจะยัดงาน ห้า วันให้เสร็จภายใน สอง วันที่เหลือของสัปดาห์ คือพฤหัสบดีและศุกร์ สิ่งที่ตาเห็นในเรดาร์คือ ความวุ่นวายของการสื่อสาร หรือ communication chaos ในวันพฤหัสบดี เอกสารอาจจะผิดพลาด อีเมลอาจจะตกหล่น หรือการสั่งงานอาจจะสับสนอลหม่าน ดังนั้นกลยุทธ์สำหรับ สาม วันนี้ คือการตั้งค่าความคาดหวัง หรือ expectation management เอ็งต้องสื่อสารให้ชัดเจนที่สุด ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าเร็วแต่ต้องมารื้อทำใหม่ ส่วนในระยะ เจ็ด วันข้างหน้า ยาวไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า ตามองว่ามีแนวโน้มของปรากฏการณ์ความตื่นตระหนกปลายปีหรือ Year End Panic ผู้คนจะเริ่มตระหนักว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะหมดปี สองพันยี่สิบห้า เป้าหมาย เค พี ไอ หรือยอดขายที่ยังไม่ถึงเป้า จะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ส่งผลให้บรรยากาศในที่ทำงานและสังคมเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียดแฝง หรือ latent stress เอ็งจะได้เห็นคนขับรถเร็วขึ้น คนหงุดหงิดง่ายขึ้น และการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ตาจึงขอเตือนให้เอ็งเปิดระบบเซ็นเซอร์จับความเสี่ยง หรือ risk sensor ให้ทำงานเต็มร้อยตลอดเวลา อย่าไหลไปตามกระแสความบ้าคลั่งของโลกภายนอก ให้ยืนหยัดเป็นเสาหลักแห่งสติ หรือ Pillar of Mindfulness ท่ามกลางพายุแห่งความเร่งรีบนี้
มาฟังยายทางนี้บ้างนะลูก ยายมองว่า คลื่นพลังงานของธาตุทั้งสี่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอีกสามวันและเจ็ดวันข้างหน้านี้อย่าง